สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย ไม่ได้ไปไหนค่ะทุกคน วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ อากาศคือแบบดีสุดๆเลย แล้วก็เราก็รวมกันกินหมูกระทะกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมอากาศดีๆในวันนี้นะคะ วิวสวยมาก วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ ด้านนี้ก็คือจะมีหมอกสวยๆนะคะ กำลังลง กำลังขึ้นสิ ฝนตกทั้งวันไม่หยุดเลยนะคะ นี่ก็เลยย่างกินหมูกระทะกันนะคะเนาะ อันนี้เด็กๆ กินน้ำ น้ำอัดลม แล้วก็มีหมูกระทะของเรา มีหมู มีอะไรแค่นี้นะคะ เนาะ ก็จะไม่มีเยอะเลย ก็พอเท่าที่เราจะทำกินกันนะคะ ก็กินกับครอบครัวเลย นี่ค่ะ นั่งกินกันอะไรอย่างนี้ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อย ฟ้าจุนเป็นยังไงบ้าง อร่อยใช่ไหม นี่ คนนี้ อร่อยอย่างเดียวเลย วันนี้น้ำจิ้มแซ่บมากทุกคน น้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อยไปเลย เป็นไงพี่สาว อากาศดีมาก แบบนี้ต้องกิน ใช่ แบบข้างหลังสวยมาก ดูสิ จริง ใช่ค่ะ วิวสวยจริงๆนะคะ อากาศดีสุดๆเลยนะคะ วิวหน้าบ้านจ้ะทุกคน นี่นะจ๊ะ โอ้โห ไปถามแม่ก่อน อันนี้คือกำลังย่างอยู่ทุกคน นี่นะจ๊ะ ย่างหอมๆนะคะ ค่ะ ก็เรียกไงแม่ล่ะ กระเจ้าล่ะ ยังไม่ได้กิน พี่ชายอร่อยไหม โห ย่างหมูอะไรอย่างเนี้ย บาสากา เว้ย มาโดนหมู เว้ย ก็มาโดนบาสากา จะสุกไหมเนี่ย
สุกอยู่
สุกอยู่ใช่ไหม เธอกินอะไร โอ้ย กินลูกชิ้น ดูนะคะ ของกินจ้าวันนี้ ส่วนพ่อไม่ชอบกินหมูกระทะนะคะ พ่อก็นี่นั่งเลี้ยหลานอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ทั้งครอบครัวเลย ว้าว อากาศคือแบบดีมากทุกคน อร่อยไหม
อร่อย แซ่บมาก
โอ้โห ดีสุดๆอะวันนี้